คีย์บอร์ดอะไรมีทั้ง knob ปรับระดับได้ มีทั้งจอยสติ๊กในงบแค่ 3,000 บาท แล้วนี้ครับผมอยู่กับแบรนด์ Hello Ganss HS75T แต่จะดียังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับกอบนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ HS75T ถ้าใครสนใจนะครับอยากดูรายละเอียดเลยตอนนี้ก็สามารถเข้าไปดูที่ร้าน bigpenguin นะครับ ก็เขาก็มีproduct คีย์บอร์ดอะไรเงี้ยให้เลือกเยอะเลย อย่าลืมนะครับ bigpenguin ตัวจริงเรื่อง Mechanical Keyboard มาเริ่มที่กล่องครับ โอ้โห กล่องมา colorful อย่างนี้เลย สวยมาก แล้วก็มาดูในกล่องกันเลยนะครับ กองทัพ Keycap ก็คือให้มาแบบล้นกล่องแบบนี้เลย คงอยากให้แบบเอาไปใช้เปลี่ยนอะไรเยอะๆมั้งเออคือมันเยอะมากทุกคนดูดิ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวเป็นที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap มาให้ด้วย นี่และนี่ก็เป็นสาย USB แล้วก็ยังให้อะแดปเตอร์แปลงเป็น Type C มาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะนำไปใช้กับพวก MacBook อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีพวก Accessory เสริมอันนี้ก็คือจะเอาไว้ใช้ปรับพวก knob กับ Joystick แต่จะเปลี่ยนอะไรยังไงเดี๋ยวต้องรอดูครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นตัวคีย์บอร์ดของเราเลย โดยผมเลือกมาเป็นสีดำชมพูแบบแบ็คพิงอะไรอย่างนี้ คือคีย์บอร์ดสีดำผมยังไม่ค่อยมีก็เลยเลือกตัวนี้มาเป็นดำตัดชมพู มาดูส่วนดีไซน์ภายนอกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดไซส์ 75% นะครับ ก็จริงๆ ส่วนใหญ่คีย์บอร์ดก็พิมพ์นิยมอ่ะก็เป็นไซส์นี้ซะส่วนใหญ่ TKL 75% Layout นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้ครับ mod มาให้แล้วนะครับ ทั้ง mod โฟมทั้งเพจโฟมอะไรอย่างเงี้ย คือแกะมาปุ๊บครบจบพร้อมใช้งานได้เลย แล้วก็มาดูฟังก์ชันเด่นๆนะครับของตัวนี้ก็คือเจ้าตัว knob นี่แหละแล้วก็จอยสติ๊กนั่นเอง โดยเจ้าตัว knob นี่นะครับก็สามารถปรับระดับเพิ่มลดเสียงได้เหมือนทั่วๆไปเลยก็คือเข้าใจง่ายดี ถ้าใครซื้อมาก็ตามนั้นแหละ แล้วก็สามารถ custom ตัว knob ได้ด้วยนะครับ ก็คือที่มันจะให้มันในถุงแหละ สามารถเปลี่ยนตัวเนี้ยเป็นสวิตช์เลยก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนแบบเป็นให้มันไม่มีไฟเป็นสีดำอะไรอย่างนี้ หรือเปลี่ยนตัว knob ก็เป็นใสๆอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ ส่วนผมจะไม่ค่อยได้ใช้ไฟนะครับ ผมก็จะใส่ตัวเป็นสีดำปิดไว้อย่างนี้เลย แล้วนี่นะครับก็คือตัวที่ผมว่าเด่นที่สุดของตัวนี้นะก็คือตัวจอยสติ๊กนั่นเอง แล้วมันคือจอยอะไรอ่ะ ก็คือเจ้าจอยสติ๊กนี่ครับใช้ควบคุมพวกโหมดไฟอะไรเงี้ย ผมมองว่ามันก็ง่ายนะ สะดวกมากก็ไม่ว่าจะทั้งปรับเพิ่มลดแสง ปรับความเร็วแสงต่างๆอะไรเงี้ยสามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลย แล้วก็ยังสามารถไป custom เพิ่มได้อีกนะ เจ้าตัวนี้เหมือนเจ้าตัว knob เลยเห็นไหมสามารถเปลี่ยนได้ด้วยเหมือนกันนี่ อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนกันเลย ตัววัสดุโดยรวมของคีย์บอร์ดนะครับเคสนี่จะมาเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ด้านล่างสามารถปรับระดับได้นี่อย่างนี้ ก็ทำให้เราช่วยลดอาการเมื่อยได้นิดนึง เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดก็ค่อนข้างสูงขึ้นมานิดนึงนะ อาจจะไม่ได้สูงมากขนาดนั้น แต่ว่าก็มีปรับให้ก็ดี นี่และตรงนี้ข้างล่างครับจะมีที่ซ่อนเก็บ USB wireless ไว้ตรงนี้ คือไม่หายแน่นอนครับซ่อนตรงนี้มาแล้วก็มาดูในส่วนของการเชื่อมต่อครับ มาจากด้านหลังนี้จะมีการเชื่อมต่อแบบสายก็คือเสียบสาย USB Type C ได้ตรงนี้เลยข้างซ้ายสุด แล้วก็เลื่อนลงมาตรงกลางนะครับ ในส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นการเลือกว่าเราจะเชื่อมต่อแบบไหนก็คือปกติมันอยู่ตรงกลางใช่ไหม เนี่ยตรงกลางก็เป็นแบบการเชื่อมต่อแบบเสียบสายถ้าเราจะเชื่อมต่อแบบบลูทูธครับก็ดันไปทางนี้จะเป็นการเลือกเชื่อมต่อแบบบลูทูธแล้วก็ด้านซ้ายสุดตรงนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อด้วย wireless ก็ประมาณนี้ครับการเชื่อมต่อ แล้วก็มาดูในส่วนของสวิตช์ต่างๆนะครับ จะบอกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มีให้เลือกหลายสีมากเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เห็นไหมสีเยอะมาก มันไม่ใช่มีแค่แบบขาวดำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในตัว keycap ที่มันแถมมาครับ ก็คือเราสามารถนำตรงเนี้ยมาเปลี่ยนเพิ่มได้อีก อ่ะ ผมจะเปลี่ยนให้ดูเลย อ่ะไหนๆเขาก็ให้มาละ ก็คือจะเปลี่ยน ข้างบนแล้วกันตรงนี้เป็นสีชมพู นี่ เนี่ยทุกคนดูดิ เขาจะมีแถมแบบเป็น layout อื่นมาให้ด้วยนะ เนี่ย ก็ถ้าใครมีคีย์บอร์ดอื่นอยู่แล้วอ่ะ อยากใช้ keycap ตัวเนี้ย ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยอ่ะ บอกแล้วเขาแถมอ่ะ แถมมาแบบเผื่อไปใช้ต่อเยอะมากอ่ะ อันนี้เนี่ยยังมีอีกเยอะนะที่ผมจะไม่ได้ใส่ ตัว keycap นะครับ ก็เป็น PBT Double Shot มีการเลเซอร์มาให้เลยด้วยเป็นภาษาไทยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเขาก็มีให้เลือกนะครับว่าจะเอาเป็น ภาษาอังกฤษหรือว่ามีฟอนต์ภาษาไทยมาด้วย โดยตัวสวิตช์นะครับก็จะมีให้เลือก ทั้ง Soul Silver Switch ที่เป็นสวิตช์แบบ Linear กับ Blue Pin U ที่เป็นสวิตช์ Tactile นะครับ โอ้โห โจทย์นี้ Linear Lover อย่างผมก็ต้องเลือก Soul Silver มาอยู่แล้ว ถ้าถามว่า Linear ตัวเนี้ยต่างกับตัวอื่นยังไงสำหรับผมผมก็มองว่ามันค่อนข้างกดได้เลื่อนกว่าแบบนิดนึง นิดนึง งั้นก็เดี๋ยวเราไปฟัง Sound Test กันเลยครับ บนในส่วนของโปรแกรม Software มันนะครับ ก็ถ้าใครหาโหลดไม่เจอเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ก็เจ้าตัวโปรแกรมมันก็สามารถปรับโหมด ปรับสวิตช์ปรับ macro รวมถึง custom พวกแบบปุ่มต่างๆ knob แล้วก็จออย่างเงี้ย ก็ได้หมดเลย ก็คือเลือกได้เลยว่าสามารถ custom ปุ่มเนี่ยหรือว่าทิศทางของจอยสติ๊กเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่เห็นไหมก็ไปเลือกปรับได้อย่างอิสระเลย รวมถึงโหมดไฟด้วยครับ ก็ custom ได้เยอะมาก เปลี่ยนปุ่มตรงนี้ เปิดโหมดนี้ใช้ โหมดนู้น โอ้โห เยอะแยะไปหมด หรือว่าเพื่อนๆก็จะมาปรับโหมดไฟที่คีย์บอร์ดก็ได้ครับโดยการกดฟังก์ชัน แล้วก็กดคีย์ลัดที่เป็นลูกศร อันนี้ก็คือการปรับระดับของแสงไฟ หรือว่าใช้จอยสติ๊กปรับก็ได้ครับแบบนี้ ส่วนโหมดไฟก็มีให้เลือกเยอะมากนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้เปิดไฟหรอก อ๋อ แล้วก็ตัวไฟตรงตัว knob นะครับ ถ้าใครใช้แบบตัวแบบใสที่มันมีไฟ ไฟตรง knob จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ จะเป็นสีเดียว ก็อันนี้ก็ลองไปปรับกันดูได้ครับ ใครที่ดูมาถึงแล้วนะครับ อยากไปลองเลือกดูสนใจคีย์บอร์ดเจ้า Hello Ganss HS75T แล้วก็ราคานี้ครับ 3,290 บาท แต่ตอนนี้ถ้าใครดูคลิปนี้มาก็คือเขามีจัดโปรอยู่เหลือแค่ 2,790 บาทเท่านั้นเอง โอ้โห คีย์บอร์ดในงบ 3,000 ไม่ถึง 3,000 ด้วย มีทั้ง knob มีทั้งจอยสติ๊ก มีทั้งสวิตช์ที่ lube มา มีทั้งการ mod มาแล้วโห อันนี้ก็คือคุ้มเลยนะ ใครที่อยากไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ร้าน bigpenguinstore นั่นเอง ก็จะมีทั้ง Shopee แล้วก็มีทั้ง LINE Official อย่างเงี้ย ก็มีหมด แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจรอเงี้ย อยากไปสัมผัส อยากไปดูก่อนหน้าร้านอย่างเงี้ย ตอนนี้ bigpenguin เขาก็มีหน้าร้านอยู่ที่โครงการ T59 Westgate นนทบุรี ใกล้กับ MRT 3แยกบางใหญ่เลย ถ้าใครแบบเอาไปง่ายๆเงี้ย ไป MRT ปุ๊บถึงเลย ครบจบครับ ทั้งคีย์บอร์ด ทั้งอุปกรณ์จัดโต๊ะคอมเนี่ย อย่างถ้าใครอยากจะไปดูแบบคีย์บอร์ดตัวแรกที่ผมรีวิวก็ไปดูสีไปดูสวิตช์ไปลองอะไรอย่างนี้ได้ครับ ถ้าแนะนำจริงก็ไปลองหน้าร้านก่อนก็ได้ครับ อาจจะยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อ ไปลองสัมผัสไปลองเล่นอย่างนี้ดีก่อนค่อยมาซื้อก็ได้ แต่ถ้าใครอยากซื้อราคาโปร 2,790 ก็สั่งออนไลน์เลย เชื่อผมสั่งเลย ก็ประมาณนี้ครับ เป็นคีย์บอร์ดอีกตัวหนึ่งในงบ budget ที่ผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากตอนนี้สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมครับ บาย